เที่ยวกาเนชาคาเฟ่ อิ่มท้อง อิ่มบุญ อิ่มใจ คาเฟ่ที่มีเทวาลัยแห่งองค์พระพิฆเนศ เป็นที่ประดิษฐานแห่งองค์พระพิฆเนศ ปางมหาเศรษฐี ปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ผู้ศรัทธาสามารถมาสักการะพระองค์ได้ ทางร้านมีชุดถวายเตรียมไว้ให้บริการ บริการกำยานฟรี จุดไหว้ถวายควันหอมให้กับพระองค์ที่เบื้องหน้า ภายในเทวาลัยเศรษฐี บรรยากาศธรรมชาติ ธีมใบไม้เปลี่ยนสีสวยงาม ดารชันองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ขนาดสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร พิมพ์เฉพาะของพิฆเนศวรเทวาลัย พระองค์ทรงงดงาม ปิดทองทำสีอย่างปราณีต ผู้ศรัทธาเข้ามาสักการะ ถวายของไหว้ของบูชาแด่พระองค์ สามารถมาสักการะได้ฟรี และยังสามารถที่จะส่งน้ำศิวลึง ตัวแทนแห่งศิวเทพ เป็นศิวลึงจำลอง สิบสอง โชติลึงแห่งองค์พระศิวะ เป็นหินดำที่นำเข้าจากประเทศอินเดีย สามารถมากระซิบหูหนูมุสิกะมหาเศรษฐี พาหนะแห่งองค์พระพิฆเนศ เพื่อให้พรของเรานั้นประสบความสำเร็จโดยเร็ว ถวายสร้อยให้แก่พระองค์ โลชิงช้าให้กับองค์พระพิฆเนศให้เกิดความสบาย ให้ชีวิตเรานั้นมีความสุข ผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาสักการะองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ณ เทวาลัยมหาเศรษฐี ณ ร้าน Ganesha cafe and Farm ได้ ทุกวัน เที่ยวคาเฟ่อย่างไรให้ได้หมู่ ได้มีความสุขที่กาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม กามิดิปัปป้าโมรยา
मानो निंदिया पे रोया जाए।